ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากดะเด้อครับผมพี่น้องครับเพื่อมีรถใหม่ๆดีๆราคาถูกๆไปต่อได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม พี่น้องบ้านเอง ช่างหนุ่มเด้อครับผม วันนี้ก็ มาเย็นๆหน่อยเด้อครับผม ครับ ที่ฝากพี่ฝากน้องไว้ละจ้า ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนั่นแหละครับผมเพื่อมีรถใหม่ๆ เข้ามาก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆจ้า วันนี้ก็มีเข้ามา คือผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันจ้ะก็จะมีเข้ามาหลายคันหน่อยอยู่พอดียุ่งๆจ้ะคลิปครับ มีมาใหม่พอได้เด้อครับผมพอได้พอได้ ก็มีออโต้สวยๆมาสองคันเอกสารครบๆจ้ะ แล้วก็มีอีกสองคันสามคันอยู่จ้ะ อันนี้ก็ได้ Suzuki Blade สตาร์ทมือจ้ะมีเหลี่ยมมีอะไรอยู่เด้อครับผมคัน ล้อแม็กหนาเป็นล้อแม็กแท้ รถตามสภาพเด้อครับผมตอนนี้ไม่มีมาให้ ผมหาในบ้านเก็บใส่ให้ อืมก็มาทำให้มันติดขับขี่ได้ใส่แบตให้ เครื่องยังพอได้อยู่เด้อครับต้องแนะนำไปเก็บเยี่ยมเก็บซึมเอาเพิ่มเติมเอาจ้ะ จะขายถูกตามสภาพครับผม ยังไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มหลาย รถมันได้สตาร์ทมือจ้ะ รอยเปื่อนพ่นสีอ่ารอยพ่นสีเปื่อน เยอะแยะครับ สตาร์ทมือให้ดู เนี่ย ชอบกระทักลักกระโทรมาได้เด้อครับผมตามสภาพเลย ติดง่ายครับติดง่าย สตาร์ทนิ้ว ที่ไหนมัน ยังไม่ได้เก็บงานอะไรมากเด้อครับผมขายตามสภาพก่อนจ้า อันนี้แบ่งพี่แบ่งน้องไปครับผม แบตเปลี่ยนให้ใหม่เด้อแบตใหม่เล่มอยู่นี่จ้ะ คันนี้ขอด้วย สี่พันห้าร้อย เด้อครับผม ตามสภาพ เครื่องเครื่องไม่ไม่ไม่เงียบมากแต่ว่าไม่ดังนาเกียดแต่ว่าไม่ควันจ้ะ ประมาณนี้ครับผมหาไปใส่พ่วงหาไปใช้งานก็ทักได้ถามได้จ้า แล้วก็มีแกรนด์ฟีราโน่ครับผมแกรนแกรน ตัวนี้เป็นรถลูกค้าฝากเด้อครับผมสองคันเลยบ้านเดียวกันจ้า รถสภาพสวยมากครับผม รถปีตัวนี้เป็นปีหกศูนย์จ้ะ เล่มสำเนาบัตร แล้วก็รถภาษีหกแปดเด้อครับผม จ้ะ ก็ประมาณนี้รถอ่าไม่มีล่มนักเด้อครับผมมีริ้วรอยบ้าง ไม่ชนไม่อะไรบ้างมีมีมีถลอกปอกเปิกเบิ่งอยู่ นิดนึง มีมีนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ว่าโดยรวมสวยจ้ะ มีตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่ขี้เลจ้ะไม่ขี้เล รถสามหมื่นกว่าโลจ้ะ คันนี้มือหนึ่งแพงอยู่เด้อครับเจ็ดแปดหมื่นมั้งครับ สตาร์ทละ สามหมื่นห้า แกรนด์ฟีราโน่นี่ร้อยยี่สิบห้าซีซีเด้อครับผม แรงจ้ะแรงตัวนี้แรงพุ่งปืดปาดปืดปาดปืดปาดเลย อืม แรงประหยัดน้ำมันครับผม เคยดูในรีวิวเคยดูในอะไรอยู่น่าจะ แต่ก่อนนะน่าจะประหยัดน้ำมันที่สุดเลยครับ ได้ห้าหกห้าสิบกิโลลิตรมั้งครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ รถสภาพดีจ้ะ แม็กหนาสิบสองแม็กหลังขอบสิบมั้ง จ้ะผมก็มาล่างให้มาเช็คให้เด้อ
รถผมคันแดงเนี่ยผมประกาศขาย
เนี่ย ถ้าเผื่อสนใจถ้าเผื่ออยากได้ก็ก็ทักได้ถามได้ครับผมจัดส่งให้ได้เด้อครับผม โอเคโอเค ยังสภาพพอได้เด้อครับผม พวกยางพวกอะไรก็ยังยังเต็มดีอยู่ ยางเต็มเต็ม ผมก็ฉีด น้ำยาฉีดอะไรให้อ่าพอดูได้ ไฟ ไฟมีซีด เกิดจากความร้อนจ้ะ อันนี้มันเป็นหลอดไฮโดรเจนต้องถ้าให้ดีต้องเป็น แอล อี ดี จ้ะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ประหยัดแบต สภาพดีจ้ะ นี่เด้อจ้ะเปิดราคาเลยเด้อครับเมื่อกี้ สองหมื่นเก้าพันห้าครับผม หาใช้อยู่ก็ รถสวยๆใช้งานไม่ผิดหวังเด้อครับผม ก็ สกูปี้ สกูปปี้คันนี้ก็ คันนี้ปี หกสี่จ้ะรถสามปีครับผม วิ่งน้อยๆจะสาม หกพันกว่าโลหกพันกว่าโล เอกสารครบเด้อครับผมแต่ว่า อ่าภาษีขาดหกห้ายังไม่เกินจ้ะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังคือยังไม่ได้ต่อจักทีจ้ะ ไม่มีริ้วรอยเด้อครับผมไม่มีล่มนักเด้อครับผมแต่มีถลอกปอกเปลือกมาบ้าง มีขูดขูดขีดขีดบ้าง มีริ้วรอยบ้าง ตามใช้งานครับผมหกพันกว่าโล อันนี้ก็นิ่มๆเลยครับผมรถหกพันโล Honda Scoopy หกพันสองร้อยกิโล นิ่มๆนิ่งๆจ้ะ หารถเดิมๆสวยๆ ปีใหม่ๆหน่อยก็ทักได้ถามได้ครับผม นี่เด้อครับเอกสารครับผมให้ดูเท่านี้เด้อ รถเดิมจะรถเดิม ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี แล้วเนาะจ้ะ ไฟสว่างสวัยดีจ้า รถยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรอะไรเด้อครับผมยางอะไรก็ยังเป็นของเดิมติดรถอยู่ ก็มาล้างมาทำความสะอาดให้จ้ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆจ้ะตามตามรถใช้งาน ครับผมคันนี้ก็สองหมื่นเก้าพันห้าเด้อครับผม ชอบกระทักลักกระโทรมาได้จ้า แล้วก็ ไปอันใหม่ก่อนละกันครับผมสกูปปี้สกูปปี้สกูปปี้อันนี้ รถสตาร์ทติดขับได้เด้อครับผมแต่ว่าควันขาวจ้ะผมยังไม่ได้ใส่แบตเด้อครับผมผมเอาลองเอาแบตลองขีดแล้วอ่า เดิมๆจะเดิมๆเจ้าของซ่อมมาหมด เมื่อสักครู่หมดหลายบาทครับเจ็ดพันกว่าเขาก็เลยเบื่อหน่ายจ้ะ มันควันขาวอ่า ทำก็ไม่ค่อย มันก็งอแงละจ้ะ เดิมๆจ้ะคันนี้ขายที่สามพันห้าเด้อครับผม ตามสภาพ เครื่องติดจะต้องใส่แบตเอาครับผมสตาร์ทตีนติดอยู่จ้ะผมมามาเปลี่ยนหัวเทียน ครับ อ่าเล่ม ไม่มีเด้อครับผมคันนี้ จ้ะ คู่กันกันนี่ครับผมเดี๋ยวออกใบซื้อขายให้จ้าคันนี้ สามพัน บาท สกูปปี้อยู่นานแล้วจ้ะสะดวกยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมจ้ะ ขายถูกตามสภาพครับผม คันนี้ สามพัน คันนู้น สามพันห้าร้อย เด้อของครบยังไม่ได้ถอดอะไรเด้อจ้ะ แล้วก็มีมาเพิ่มคลิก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 ไอล้อแม็กจ้า ขอด้วย สี่พันห้าร้อย ครับผม จ้ะขอด้วยห้าร้อย ได้ล้อแม็กขายเป็นอะไรเด้อครับผมรถน่าจะลูกติดจ้ะตอนตอนเอาไปขับได้อยู่แล้วว่าน้ำมันมันกินน้ำมันเครื่อง จ้ะเพื่อ หาไปซ่อมหรือหาไปแต่งหรือหาเอาเอาลงอะไรก็ทักได้ถามได้จ้าตัวนี้เป็นไม้ขาวอ่าไม้ขาวจะเป็นตัวชมสุดท้ายจ้ะ เดิมๆจะเดิมๆ สี่พันห้าร้อย กับฟีโน่ ฟีโน่คันนี้แปดพันเด้อครับผม เดิมๆนิ่มๆจ้า จ้ะ นิ่มๆนิ่มๆเครื่องดีๆจ้ะ เอกสารก็ถ้าจะเอาก็ ติดต่อบริษัทผมไปถามไม่แล้ว สองพันสี่ร้อย เด้อ เผื่อพี่น้องสนใจก็ทักได้ถามได้จ้า เรียบร้อยอ่าสตาร์ทมือ ล้อแม็กครับผมมีแค่เล่มครับผมจัดใหม่ทั้งลำจาก สองหมื่นสองพัน ครับ รายละเอียดสนใจก็ทักได้ถามได้โทรมาหาได้เด้อวิดีโอคอลดูได้ทุกคันครับ สองหมื่นสองพัน Speed หมื่น หนึ่งพันห้าร้อยบาทจะเก็บงานให้แล้ว ครับผม อันนี้ก็ของ FC บึงกาฬ จ้ะกำลังกำลังขึ้นรถให้อยู่เด้อครับผมใหญ่ ใหญ่ขยายให้แล้ว จ้ะประมาณนี้เดี๋ยวต่องานให้ครับ ก็อยากได้เผื่อมีใครสนใจพ่วงมือสองสภาพดีเด้อ จ้ะตัวนี้ขายให้ลูกค้าไปแปด แปดพันห้า อ่าผมแจ้งให้ฟังไปเนาะผมซื้อคืน สองพันห้าร้อย ผมขอขายที่ สามพันห้าร้อย จ้ะ ได้เป็นล้อแม็ก ตัวนี้กว้างอยู่จ้ะ เล็กกับมาในตัวหนาเด้อครับผม เดี๋ยวเก็บงานให้ รวมเก็บงานทำสีเก็บสีห้าร้อยถ้ารวมติดตั้งอยู่ ห้าพันเด้อครับผม ตอบกระทักรักกระโทรมาได้จ้า พ่วง ตัวนี้รวมติดตั้ง สี่พันสามร้อย เด้อครับผมราคา FC แล้วก็ ถ้าซื้อไป สามพัน จ้ะ ถ้าหน้าบ้านบวกอีกอย่างละห้าร้อยครับผม แล้วก็มีสกูปปี้อีกคันเด้อครับผมถ้าเผื่อพี่น้องสนใจจ้ะ อันนี้ของน้องแมนอาหารทะเล เก็บใหม่ทั้งคันเหมือนกันจ้ะ ตัวนี้ขับสิบสองรถปีสิบแปดครับผมสิบแปดก็ สอง ประมาณแปดปี จ้ะ เผื่อสนใจตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขาเด้อครับผมเป็นล้อแม็กขอบสิบสองจ้ะสกูปปี้แล้วขอเก็บสีให้ก่อนจ้า สีเดิมมันถลอกปอกเปิดให้เด้อครับผมรถไม่ได้ ล้มนักชนนักมากครับผม เดี๋ยวขอเก็บงานให้ก่อนจ้ะ คันนี้ถ้าพี่น้องสนใจก็ เก็บงานพร้อมใช้งานก็สองหมื่นห้าพันครับผม นิ่มๆเด้อครับเครื่องดีครับผมนิ่มๆเลย แต่ว่าเก็บสีให้เฉยครับผม ก็เหลือ อันไหนนอนในบ้านเวฟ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 ก็ยังไม่ได้ทำไมเลยเด้อ คลิกไอสามพันบาทตามสภาพครับผม ยังไม่มีเวลาได้ต้อยเช่นเดิมครับผม สามพันสามพัน เพื่อหาเป็นอะไรหรือหาไปแต่งก็ทักได้ถามได้จ้า แล้วก็เวฟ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  คันที่ขายห้าพันนะเด้อครับชุดสีถอดออกครับผมแล้วก็ ยังไม่มีเวลาได้เก็บงานครับผมคันนี้ห้าพันครับผมเผื่อสนใจก็ทักได้ถามได้จ้า คลิกไอขายเป็นอะไรหนึ่งพันบาทครับผม ขายราคาบ้าไปแล้วช่างกิโลขายยังได้เกินเลย ร้อยสิบไออันนี้ของอาปาเด้อครับเซ็ตละเด้อจ้ะ นิ่มๆจะนิ่มๆเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันเลยเด้อครับผม ไอที่บิดที่งออะไรก็ดัดให้แล้วแล้วก็ตั้งศูนย์ให้ใหม่หมดเลยจ้ะ ครับปล่อยสองมือได้เช่นเดิมครับผม มือเบียวเอ่อมือเดียวเบาๆจ้ะมือเดียวเบาๆครับง่ายๆมือเดียวพิวๆหลังคาก็จะจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเด้อครับผมหลังคาดัดจ้ะแต่ก็ จับทรงจับอะไรอยู่ได้ศูนย์อยู่ สตาร์ทนิ้วนิ่มๆรถ ขับขี่ดีเด้อครับผมขับขี่ดีสตาร์ทมืออ่าเล่มมีจ้ะ อ่ะเล่มอยู่ใต้เบาะนี่แหละจ้ะ สนใจหาใช้งานก็ทักได้ถามได้ครับผมช่างต้นย้อมแมวเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวล้างให้ก่อนครับ ไปขับขี่มาแล้วนิ่มนิ่มจะนิ่มนิ่มละนิ่มนิ่มละ มันมันไม่ดีตรงไหนก็ทำให้หมดละเด้อครับ เป็นพ่วงตัวเลดเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เกือบสองหมื่นแล้วครับ เฉพาะเฉพาะพ่วงหลังคาแล้วก็เลด ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วผมก็กะกะเอาครับตอนนั้นหมื่นสามพันห้า ประมาณนี้ประมาณนี้เผื่อพี่น้องหาใจงานเด้อทักได้ถามได้จ้า อ่ะ อ่ะช่างต้นปล่อยสองมือโชว์สาวอีกแล้วครับท่านพี่น้อง คันไหนอีกไหมน้อนี่ อ่ะประมาณนี้แหละครับผมวันนี้ก็ มาส่งงานพี่น้องประมาณนี้ทักได้ถามได้ทุกคันเด้อ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เช่นเดิมครับเผื่อสนใจคันไหนก็ทักมาได้ถามมาได้จ้า มีถูกมีแพงมีเอกสารครบไม่ครบครับผมที่แจ้งให้ฟังละจ้า อันนี้พ่วง special พ่วงพิเศษจักหน่อยครับผมทำให้น้องบึงกาฬ ช่างหูตาไม่ดีเอามาทำนอกบ้านจ้ะ ขยายกว้างพิเศษจ้ะ ปกติมันจะหกสิบอันนี้ยืดออกไปอีกสิบเซนครับผม แล้วก็เดี๋ยวค้ำยันให้มันแข็งแรงแข็งแรงให้ จ้ะตามสไตล์ช่าง ครับผมอ่ะ วันนี้ก็ มาลาพี่ลาน้องประมาณนี้เด้อหารถใช้งานก็ ทักได้ถามได้ครับ ช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า